เพราะบัณฑิตเนรูได้กล่าวแล้วบอกว่า พระพุทธองค์นั้น เป็นอภิชาตบุตรของอินเดีย ไม่มีครับชาวอินเดียคนใดในอดีตปัจจุบันนะหรืออนาคต ที่จะนำเกียรติยศมาสู่ชนชาติอินเดียมากเท่าพระพุทธองค์ ถ้าเราไม่ฉลอง วันสำคัญท่านผู้นี้แล้วเราจะไปฉลองวันสำคัญของใคร บัณฑิตเนรูว่าอย่างนี้แล้วบัณฑิตเนรูบอกว่าข้าพเจ้าไม่นับถือศาสนาใดๆในโลกทั้งนั้น บัณฑิตเนรูไปว่านะ แต่ถ้ามีความจำเป็นให้ข้าพเจ้านับถือศาสนาแล้วข้าพเจ้าขอเลือกนับถือพุทธศาสนาบัณฑิตเนรูไปว่างั้นจะบอกจะไม่มีศาสนาหรอก แต่ถ้ามีความจำเป็นจะนับถือศาสนาแล้วก็จะเลือกเอาพุทธศาสนานี่แหละจะว่าแต่งั้น เพราะนั้นพอรัฐบาลอินเดียเสนองบประมาณ ผ่านรัฐสภาอินเดีย รัฐสภาอินเดียน่ะเขาเรียกว่าโลกสภานะ ก็สมแล้วอินเดียเป็นประเทศใหญ่ผู้แทนตั้ง300 กว่าเรียกว่าโลกสภา ไม่มีเสียงค้านเลยแม้แต่เสียงหนึ่งเอกฉันท์มติหมด